สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาระวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะเด็กๆมาเรียนรู้นะคะไปพร้อมกับแม่ติ๊กว่าเราจะเรียงลำดับแบบไหนนะคะเดี๋ยวแม่ติ๊กขอยกตัวอย่างก่อนนะคะเด็กๆลองดูนะคะอ่ะถ้าแม่ติ๊กมีรูปภาพทั้งหมดสามภาพภาพที่หนึ่งเป็นรูปหัวใจ นะคะ อยู่สองดวง ภาพที่สองมีหัวใจอยู่หนึ่งดวงภาพที่สามมีหัวใจอยู่สามดวงถ้าแม่ติ๊กจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากจำนวนน้อยไปหามากเด็กๆจะเอาภาพไหนขึ้นก่อนคะลูก อ้าว จากภาพที่มีหัวใจ หนึ่งดวงต่อมาก็สองดวงต่อมาก็เป็นสามดวงใช่ไหมคะเพราะว่าเราเรียงลำดับจากจำนวนน้อยไปหามากต่อไป เด็กๆไปฝึกทำนะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากพร้อมกับคุณครูแม่ติ๊กได้เลยนะคะเป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
อ่าเด็กๆคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย อ่าดูซิว่าข้อนี้ เด็กๆจะเรียงลำดับยังไง เอาภาพไหนขึ้นก่อนดีนะ อ่ามาดูเฉลยกันค่ะ ไหนใครเรียงลำดับแบบนี้บ้างคะ ถูกต้องเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย อ่าเด็กๆคะ มาดูข้อนี้กันค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เด็กๆคิดว่าจะเอาภาพไหนขึ้นก่อนดีคะ อ่ามาคิดช่วยกันนะ อ่าใช่แล้วค่ะ ภาพแรกก็ต้องเป็นเค้ก ภาพที่สองก็ต้องเป็นเชอรี่ และภาพที่สามดอกไม้ ถูกต้องค่ะ อ่ะข้อต่อไปค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเอาภาพไหนขึ้นก่อนดีคะ จำนวนที่น้อยที่สุด ไปหาจำนวนที่มากที่สุด เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ อ่าจะถูกต้องหรือเปล่านะ ไปดูเฉลยกันเลย อ่าใช่แล้วค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือกระเป๋า จำนวนที่สองก็คือถุงเท้า และสุดท้ายก็จะเป็นรูปดาวนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ ข้อนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เป็นจำนวนตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆดูตัวเลข ที่มีค่าน้อย ไปหาตัวเลขที่มีค่ามาก อ่า เด็กๆลองเรียงลำดับดูนะ ว่าเลขไหนน้อยที่สุดและ เลขไหนมีค่ามากที่สุดนะคะ อ่า เด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย อ่า เราไปดูเฉลยกันดีกว่า อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่ง ถัดมาก็คือเลขสอง และสุดท้ายก็คือเลขสาม เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันดีกว่า เด็กๆเรียงลำดับจำนวนที่น้อยที่สุด ไปหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ตัวไหนนะมีค่าน้อยที่สุด และตัวไหนที่มีค่ามากที่สุดคะ อ่า เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลย ว่าจะตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่านะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเลขสี่ ถัดมาก็คือ เลขห้า และสุดท้าย จะเป็นเลขหกใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลย
อ่าเป็นยังไงคะ เด็กๆได้ทำตามคุณครูไหมคะ ได้ฝึกทำตามไหมลูก ง่ายๆใช่ไหมคะ ทั้งแบบที่เป็นรูปภาพแล้วก็จำนวนตัวเลขที่เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่คุณครูสอนไปแล้วด้วยนะคะอ่าแล้วเด็กๆมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไปในสาระวิชาดีๆกับคุณครูแม่ติ๊กที่นำมาฝากเนาะวันนี้แม่ติ๊กต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะ คุณครูอมตะวิทยา สวัสดีค่ะ